แม่อ้อมก็เสียแต่ตังค์นะนี่ คุณนายหวานฟันยาวอีกแล้วค่ะ แล้วก็ลาเต้ตาเจ็บมาก ตาแบบฉ่ำเลยอ่ะนี่คุณนายหวาน นี่ฝนมันตกอยู่นะคะรอให้ฝนหยุดอ่ะแล้วแม่อ้อมก็จะพาสองตัวไปหาหมอ อันนี้คุณนายหวานดูฟันนางค่ะเห็นไหมคะ ฟันนางยาวมากเนี่ยยังไม่ได้เดือนเลยค่ะเนี่ยดูสิ ปกติกระต่ายฟันมันจะไม่เป็นแบบนี้นะอันนี้คือคล้ายๆมันเหมือนเป็นพันธุกรรมของเขานะคะที่มันเป็นแบบนี้ก็คือ คือแต่แต่แต่หมอบอกแม่อ้อมว่าของหมูหวานเนี่ยน่าจะเกิดจากการกินนะคะเพราะว่าเจ้าของเก่าที่เขาเลี้ยงมาสองคนเนี่ย ก็คือเขาให้กินผักสด นะคะไม่ได้ให้กินหญ้าแล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรนี้แม่อ้อมไม่รู้เพราะว่าหมูหวานเนี่ยมันไม่ใช่กระต่ายที่แม่อ้อมเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆแม่อ้อมเอาเขามาก็สี่ขวบแล้วเพราะตอนนี้เขาอยู่กับแม่อ้อมมาหกปีอ่ะก็จะสิบขวบแล้วอ่ะ เดี๋ยวแม่อ้อมจะพาเขาไปตัดฟันรอให้ฝนหยุดก่อนนะคะส่วนลาเต้เนี่ยก็เนี่ยเนี่ยค่ะตา คือลาเต้เขามีปัญหาเรื่องตาเขามาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะคือตาเขาจะมีปัญหาแบบนี้ตลอดแม่อ้อมก็คุยกับหมอ หมอบอกว่าก็ได้แค่ล้างๆไปทีนี้เนี่ยสาเหตุที่ตาลาเต้เป็นแบบนี้เนื่องจากว่าตาข้างขวาของตาข้างซ้ายของลาเต้เนี่ย มีสะเก็ดแผลเนื่องจากว่าเมื่อตอนเด็กๆอ่ะเขาเคยมีปัญหาเรื่องมีแผลในตาแล้วก็รักษาจนหายแต่ปรากฏว่าหลังจากที่หายแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเพราะว่าเขาบอกว่าสะเก็ดแผลหมอบอกว่าสะเก็ดแผลเนี่ยเวลามันมันมันไอ้นี่ขึ้นมาเวลามันปูดขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ตาอักเสบแบบนี้ตลอดแม่อ้อมพยายามใช้ยาแล้วนะคะพยายามใช้ยาแบบยาขวดหนึ่งสามร้อยกว่าบาทใช้อย่างดีแล้วแต่ก็ไม่ รอบนี้มันไม่ดีขึ้นแม่อ้อมก็เลยคิดว่าต้องพาลาเต้ไปฉีดยาเพื่อ รักษาให้มันได้เร็วขึ้นอย่างน้อยก็ต้องมีสามครั้งนะคะสามครั้งก็ประมาณ เอ่อรวมค่ารถด้วยรอบหนึ่งก็ร่วมๆพันน่ะ สามอาทิตย์อ่ะ กว่าจะฉีดยาให้มันยุบลงได้พอยุบปืนยุบไปสักพักหนึ่งอ่ะหายไปสักพักหนึ่งสักพักก็เป็นอีกเขาจะเป็นอย่างนี้ตลอดมาตั้งแต่เด็กๆแล้วลาเต้ก็หกขวบกว่าแล้วค่ะ เริ่มเป็นตอนนั้นคือเรื่องของเรื่องอ่ะ <coughs> คือ มดมันขึ้นแล้วทีเนี้ยแม่อ้อมก็ไม่รู้มีคนบอกว่าให้เอาชอล์กขีด ทีเนี้ยน่ะ ตอนนั้นเราก็เลี้ยงแบบคล้ายๆว่าเหมือนกับยังไม่ค่อยรู้อะไรมากนะคะพอเอาชอล์กขีดปุ๊บก็เขาวิ่งไงคะพอเขาวิ่งเสร็จมือเขาที่ไปเหยียบถูกชอล์กเนี่ยแล้วก็เอามาขยี้ตาทำให้ลาเต้ตาเสียมาตั้งแต่คราวที่แล้วเลยอะตั้งแต่ตั้งแต่นั้นมาแม่อ้อมไม่ใช้ชอล์กอีกเลยนะคะไม่เคยใช้ชอล์กอีกเลยชอล์กเนี่ยกับแม่อ้อมนี่เลิกกันไปเลยถ้ามีมดเนี่ยแม่อ้อมจะซื้อแควนตัมซึ่งแควนตัมเนี่ย มันจะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เอ่อเวลาที่เราหยดเรารู้ว่ามันจะเป็นคล้ายๆหยดๆนะคะเดี๋ยวแม่อ้อมจะจะจะให้ เอฟ ซี ดูถ้าบางท่านใช้แบบนี้จะดีกว่าสมมุติว่าเราเห็นว่ามดมันเดินมาจากตรงไหนเนี่ยกับแมวก็ดีกับอะไรก็ดีเนี่ยนะคะสมมติเราเห็นมดมันเดินใช่ไหมคะเราก็เอาแควนตัมเนี่ยหยดตรงที่ทางมดเดินแค่หยดเดียว มันจะตายทั้งรังเลยค่ะแล้วก็จะหายไปเลยนะคะแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงเราพยายามหยดหยดตรงที่เอ่อเป็นเป็นเป็นมุมของของ เขาเรียกว่าเป็นมุมที่ไม่ให้สัตว์เลี้ยงไปถูกได้นะคะ เพราะแม่อ้อมก็หยดอย่างนั้น เพราะวันก่อนก็อยู่มันก็เข้าไปขึ้นในกรงพี่ฝนแม่อ้อมก็หยดตรงแบบมุมเล็กๆอ่ะแล้วเสร็จแล้วพอมดมันตายไปหมดแล้วแม่อ้อมก็ไปเช็ดส่วนนั้นออกซะมันก็จะไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง ดีกว่าที่เราจะมาฉีดเพราะแม่อ้อมก็ไม่เมื่อก่อนเราไม่เคยรู้เรื่องเรื่องพวกนี้ไงแม่อ้อมก็ ฉีดฉีดยานะ ลูกเกือบตายอ่ะฉีดยาไม่ได้ แล้วก็เอ่อขีดใช้ช็อคไม่ได้ค่ะช็อคนี่ห้ามเด็ดขาดเลยนะมันเป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงจริงๆ คือแม่อ้อมจะไม่ใช้ชอล์กเลยนะคะแม่อ้อมจะใช้แควนตัมตลอด มันอาจจะแพงหน่อยนึงเราเรารู้เนื่องจากว่าพอดีบริษัทบริษัทกำจัดปลวกตอนนั้นยังทำงานอยู่บริษัทกำจัดปลวกเขาบอกเรามาว่าเออเราบอกเรามีมดอย่างนี้อย่างนี้นะเขาก็เลยหยิบมาหลอดใหญ่พันกว่าบาทแม่อ้อมก็เลยไปดูในเซ็นทรัลอ๋อตอนนั้นซื้อแค่หลอดเล็กนิดหน่อยก็เลยโอเคค่ะ ก็เลยใช้อันนั้นไป นี่ค่ะ ที่ตัวที่กำจัดมดนะอันนี้มดอย่างเดียวนะคะกำจัดมดมดอย่างเดียว ก็ เราเห็นทางเดินของมันตรงไหนอ่ะเราก็ไปหยดตรงนั้นหยดสองหยดก็ได้นะคะเพราะว่าแม่อ้อมมาใช้มานานมากแล้วหลอดนึงเนี่ยคุ้มมากค่ะอันนี้แม่อ้อมซื้อมาแค่สองร้อยกว่าบาทใน Lazada นะคะ คือหลอดนึงใช้คุ้มมากเลยสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วก็ที่มีมดนะคะอย่าใช้ชอล์กเด็ดขาด ชอล์กนี่ไม่ได้เลยอ่ะแม่อ้อมไม่ใช้มานานแล้วนะคือจริงๆแล้วคือ บางทีก็ลืมอ่ะบางทีลืมช่วงเลี้ยงพี่ฝนครั้งแรกๆแม่อ้อมก็ลืมเหมือนกันนะว่าเอ้ยเรา มันมันมีมดที่จะทำยังไงพอตอนหลังๆก็โอเค เราก็บางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็นึกไม่ถึงเหมือนกันนะคะแล้วทีนี้บังเอิญวันนั้นมันขึ้นกรงของแมวนั่นแหละมันขึ้นกรงแมวแม่อ้อมก็เอ๊ะจะทำยังไงดีวะตอนแรกแม่อ้อมก็เอาหล่อน้ำนะเอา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 ชามหล่อน้ำสุดท้ายนึกขึ้นได้อ๋อมีแควนตัมนี่หว่าก็พอดีก็เลยเอาแควนตัมมาหยดหยดแล้วก็เอ่อ ทุกมัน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 มาจากจุดเดียวกันมันก็เลยหายไปหมดเลยอะค่ะอันนี้นะคะใช้ดีจริงๆแม่อ้อมขอบอก
หาหมอเรียบร้อยแล้วค่ะลาเต้เป็นหวัด กลับแล้วค่ะ แม่อ้อมพาลาเต้มากับหมูหวานลาเต้เป็นหวัดด้วยแล้วก็ตาอักเสบด้วยค่ะต้องฉีดยาสามอาทิตย์ เดินทางกลับแล้วค่ะ